สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึง pronoun หรือคำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามหรือทำหน้าที่เช่นเดียวกับคำนาม คำสรรพนามหรือ pronoun จะมีด้วยกันทั้งหมด เก้า ชนิดค่ะ แต่ใน อี พี นี้เราจะพูดถึง personal pronouns กันนะคะ Personal pronouns คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่แทนคำนามซึ่งเป็นบุคคล มีอยู่ด้วยกันสองรูปคือ subject pronoun และ object pronoun Subject pronoun คือสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค Object pronoun คือสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ เรามาดูตัวอย่าง personal pronouns ทั้งสองรูปกันนะคะ Subject pronoun ที่เป็นเอกพจน์บุรุษที่หนึ่งก็คือ I Subject pronoun ที่เป็นเอกพจน์บุรุษที่สองได้แก่ you Subject pronoun ที่เป็นเอกพจน์บุรุษที่สามได้แก่ he, she, it Subject pronoun I จะมี object pronoun คือ me ที่แปลว่าฉัน Object pronoun ของ you ก็คือ you แปลว่า คุณ ท่าน เธอ Object pronoun ของ he ก็คือ him แปลว่าเขาผู้ชาย Object pronoun ของ she ก็คือ her แปลว่าเขาผู้หญิง Object pronoun ของ it ก็คือ it ที่แปลว่ามัน ทีนี้เรามาดู personal pronouns ที่เป็นพหูพจน์กันบ้างนะคะ Subject pronoun we เป็นพหูพจน์บุรุษที่หนึ่ง แปลว่าพวกเรา Subject pronoun you เป็นพหูพจน์บุรุษที่สอง แปลว่าพวกคุณ พวกท่าน Subject pronoun they เป็นพหูพจน์บุรุษที่สาม แปลว่า พวกเขาทั้งหลาย พวกมันทั้งหลาย Object pronoun ของ we ก็คือ us Object pronoun ของ you ก็คือ you Object pronoun ของ they ก็คือ them เราจะสังเกตเห็นว่าสรรพนาม you มีรูปเหมือนกันทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ ทั้งรูปประธาน subject และรูปกรรม object และสรรพนาม it ก็มีรูปเหมือนกันทั้งรูปประธาน subject และรูปกรรม object ก็คือ it นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยค personal pronouns ที่มีทั้ง subjects และ objects pronoun กันนะคะ ประโยคแรก You are my best friend. I love you. Personal pronoun ในประโยคนี้ก็คือคำว่า you. You ในประโยคแรกคือ subject pronoun และ you ในประโยคหลังคือ object pronoun อีกประโยคนึงนะคะ We are studying English. Miss Orawan is teaching us. พวกเรากำลังเรียนภาษาอังกฤษ คุณครูอรวรรณกำลังสอนพวกเรา We ในประโยคแรกคือ subject pronoun และ us ในประโยคหลังคือ object pronoun อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ He gives flowers to her. เขาให้ดอกไม้แก่เธอ ในประโยคนี้ subject pronoun ก็คือ he และ object pronoun ก็คือ her นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษอยู่บ้านก็เรียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ